ของเป้ยก็รู้สึกว่าโนอาเป็นมากกว่าครอบครัว รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายของเป้ยเลย เป็นหัวใจอีกดวงที่อยู่ในหน้าอก
เราก็รู้สึกว่าไม่ใช่แฟน มันเป็นแบบคู่ชีวิตเป็นอะไรไปแล้วอะ
สวัสดีค่ะเป้ยค่ะ
สวัสดีครับ
เป้ยไปเรื่อยค่ะ ธนภัทรสรคุณครับ
โนอาครับผม
เป็นแฟนกัน
คบกันมาเข้าปีที่สิบสองแล้วครับ เจอกันครั้งแรกคือไปจีบใน Facebook
กำลังเปล่าเปลี่ยวหัวใจเขาก็ทักมาจีบ แต่ถามว่าถ้าเจอกันครั้งแรกที่ไหนจะเจอที่มาบุญคลอง เป้ยอะผิดหวังกับความรักมาตลอดเลย ความเด็กกันเนาะ เออ เราคิดว่าแบบ เราผิดหวังเหลือเกินกับความรักอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเป็นกับเขาหลังจากที่เราแยกกันที่มาบุญคลองเว้ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบรู้ละความว่าแบบถ้าอะไรที่มันใช่เราไม่ต้องพยายามจริงๆ เขาเป็นคนแรกเว้ยโนอาเป็นคนแรกที่แบบแยกกันปุ๊บโนอาโทรกลับมาแบบเธอถึงไหนแล้วกลับบ้านดีๆนะ เป็นความรู้สึกไม่เคยได้รับอันนี้จากใครแม่งโคตรแฟนตาซี Amazing เออครั้งหนึ่งฉันเคยได้มีความสุขสุดๆกับแค่สายเดียวของมันอะ เป้ยไม่เคยคิดเลยว่าอุ้ยเขาเป็นมุสลิมเขาเป็นอะไรแค่ฉันรักเธอจบ
ก็ขอบคุณแบบม้ากับปาเนี่ยที่เข้าใจ เพราะว่าด้วยที่บ้านเป็นมุสลิม เราก็ทำทุกอย่างตามกฎบทบัญญัติของศาสนาในมุมที่เราสามารถจะทำได้ มุสลิมบางคนอาจจะไม่ได้เป็น แอล จี บี ที เนอะแต่เขาก็ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎของศาสนาครบถ้วนอย่างที่ควรจะเป็น โอเคในในเมื่อแบบ พระเจ้าเนอะลิขิตชีวิตเราหรือสร้างสิ่งที่มีไว้ในโลกวันนี้แล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเราเป็นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าสร้างมาคือศาสนาเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในสังคมเนอะแต่ว่าสังคมเราอ่ะมันประกอบไปด้วยหลายองค์ประกอบเราก็คิดว่าเสียงที่ไม่เห็นด้วยอ่ะมันก็เป็นเสียงหนึ่งในประชาธิปไตยแต่เราก็ต้องมองดูว่าเสียงส่วนใหญ่อ่ะมันเห็นด้วยไหมเราก็ต้องไปแบบประชาธิปไตย
แต่ละคนมันให้ความหมายของครอบครัวไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย บางครอบครัวที่เขาไม่ได้เป็นไม่ได้เกิดมาจากสายเลือด แต่เขารักเหมือนลูก เช่นแบบการรับมาเลี้ยง
อืม
adopt หรืออะไรบางอย่าง นั่นก็คือครอบครัว นี่ก็คือครอบครัว คนที่อยู่กับเป้ยเคียงข้างเป้ยมาตลอด ไม่ว่าเป้ยจะอยู่ใน moment ไหนดีใจทุกข์ใจ สุขใจเสียใจ เกิดการสูญเสียก็มีเขาเนี่ยคอยปลอบคอยอะไรเนาะขอแค่อยู่ข้างๆหันขวาไปแล้วเจอเนี่ยคือจบเลย
คนรุ่นหลังสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องปิดหลบหลบซ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยบางครอบครัวเนี่ยที่รู้สึกว่าการเป็น
หลบหลบเอออ่า
แอล จี บี ที เนี่ยมันแบบเดือดร้อนเหลือเกินนู่นนี่เหลือเกินเฮ้ยจะไปแต่งงานกับเขาแล้วเขาจะยังไงมรดกจะแบ่งได้ไหมอ่ะพอมันได้ปุ๊บไปเลย
แต่งงานก็ไม่ได้เออ ยังไงยังไงเออ มาเลยใช่
หรือแม้แต่การบูลลี่มันอาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าเขาก็จะมอง แอล จี บี ที เนี่ยเป็น
เออ
คนทั่วไป
คนทั่วไป
ที่มีกฎหมายรองรับก็เป็นูหนึ่งหนึ่งคนในสังคม
ถ ก ถูก